เป็นเรื่องแล้วทุกคนในเมื่อ iPhone 13 และ iPhone 12 Pro ราคามือ 2 เท่ากัน 12,500 บาท ทีเนี้ยยุ่งแล้วว่าต้องเลือกอะไร เรื่องมันเกิดตรงที่ว่าอีกตัวหนึ่ง body แสนหรูเป็น stainless steel อีกตัวหนึ่งยังเป็นอลูมิเนียมอยู่ และอีกตัวหนึ่งได้ 3 กล้อง อีกตัวหนึ่งมีแค่ 2 กล้อง แต่สิ่งที่ iPhone 13 มันได้เปรียบก็คือ Face ID เล็กกว่าต้องเยอะเห็นไหม พื้นที่หน้าจอกลับมา และยังเป็น OLED ทั้งคู่ และยังเป็น Lightning ทั้งคู่ไม่ต้องห่วง เรื่องชิปความแรงของ 2 ตัวเนี้ยมันไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นะ อีกตัวหนึ่งเป็น A14 Bionic อีกตัวก็ A15 Bionic แต่สิ่งที่มันต่างกันอย่างชัดเจนก็คือ 5G 5G ของ iPhone 13 เนี่ย ประหยัดพลังงานเยอะกว่า iPhone 12 เยอะมาก เพราะว่านี่คือ generation แรกที่เป็น 5G นะ แบตค่อนข้างไหล แต่ว่าได้body หรูอะทุกคนคิดว่าไง ตัดจบเลยนะทุกคน ผมเลือก iPhone 12 Pro เพราะว่าเป็น body stainless สีไม่หลุดล่อน ดู iPhone 13 สิ สีหลุดล่อนเต็มไปหมดเลย แต่ iPhone 12 Pro อะถือแล้วมันโก้กว่า ชอบปะชอบกดหัวใจกดติดตามไป